ที่จะกลับมามีการจ้างภารโรงนะครับเพื่อที่จะให้ใช้แทนครูเพื่อที่จะอยู่เวรเนี่ยนะฮะล่าสุดนั้นผู้นำชุมชนเทศบาลเมืองพระพุทธบาทสระบุรีซึ่งจัดคนมาช่วยดูแลโรงเรียนแทนครูเวรขณะนี้ยืนยันว่ากระทรวงศึกษาธิการแก้ได้ตรงจุดหากคืนตำแหน่งภารโรงและอยากให้คณะรัฐมนตรีนั้นอนุมัติไวๆนะครับจากกรณีกระทรวงศึกษาธิการกำลังเสนองบประมาณกลางเพื่อจัดจ้างนักการภารโรงให้กับสถานศึกษาทั่วประเทศให้ทันเปิดเทอมหน้าเดือนพฤษภาคมนั้นล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนทานเกษมตำบลทานเกษมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีและก็พบกับนายกฤษดาแพงไตนะครับประธานชุมชนอยู่ใกล้กับโรงเรียนซึ่งชุมชนได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดูแลทรัพย์สินของโรงเรียนในช่วงที่ไม่มีครูเวรหลังกระทรวงศึกษาธิการยกเลิกครูเวรเนื่องจากเกิดเหตุทำร้ายครูในโรงเรียนที่จังหวัดเชียงรายโดยนายกฤษดาบอกว่าได้ติดตามข่าวที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็คือพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบมีนโยบายคืนตำแหน่งครูเวรและเตรียมอนุมัติครม.เพื่อจัดจ้างซึ่งตนเองเห็นด้วยและสนับสนุนแนวคิดนี้และมองว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ตรงจุดและก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่มองเห็นความเดือดร้อนของสถานศึกษาเพราะหลายๆโรงเรียนก็ประสบปัญหาเกษียณออกไปแล้วไม่มีการจ้างทำให้เป็นปัญหากับทางโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆส่วนการเลือกสรรคนที่จะมาเป็นนักการภารโรงถ้าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะยิ่งดีเพราะเข้าใจปัญหาต่างๆในสถานศึกษาโดยอยากจะให้ทำงานครอบคลุมทั้งด้านความสะอาดความปลอดภัยงานทุกด้านในโรงเรียนช่วยเป็นหูเป็นตาแทนคุณครูได้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้ภารโรงมาก่อนเปิดเทอมก็อยากจะฝากท่านนายกรัฐมนตรีให้อนุมัติตำแหน่งนักการภารโรงให้เร็วที่สุดครับ
เห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนความแนวคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่จะมีนักการภารโรงซึ่ง หลายๆโรงตอนนี้ก็ประสบปัญหากับภารโรงที่เกษียณออกไปก็ไม่มีการจ้างต่อก็ทำให้เป็นปัญหาให้กับทางโรงเรียนครับก็ถือว่าท่าน แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับที่สถานศึกษา มีปัญหาเกี่ยวกับนักการภารโรงซึ่งทั่วประเทศน่าจะเกือบครึ่งนะที่ประสบปัญหาตรงนี้ถือว่าท่าน แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับก็ ขอ ความขอบคุณมายังท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่มองเห็นความเดือดร้อนของสถานศึกษาถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ฝากท่านนายกได้ อนุมัติ ตำแหน่งนักการภารโรงมาให้โดยเร็วที่สุดนะครับขอฝากท่านนายกด้วยนะครับขอบคุณ
ครับทางนี้กระทรวงศึกษาธิการเองก็กำลังของงบประมาณกลางของปี 2567 ในการจ้างนักการภารโรงให้ทุกโรงเรียนที่ขาดจำนวน 14,210 อัตรา จ่ายค่าจ้างเนี่ย 9,000 บาทต่อเดือนนะครับรวมเป็นเงินเนี่ย639 ล้านบาทโดยจะเริ่มจ้างในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 นะฮะก็ฝากถึงนายกรัฐมนตรีนะฮะเพราะว่าจะได้ไปช่วยดูแลโรงเรียนแล้วก็ที่สำคัญนั้นครูเนี่ยเขาก็จะได้ทำหน้าที่ในการสอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยโรงเรียนในหลายๆที่นั้นเนี่ยเรียกว่าต้องใช้ครูมาล้างห้องน้ำใช้ครูมาเก็บขยะ
เข้าเวร
ใช้ครูมาเข้าเวรใช้ครูมาตัดต้นไม้นะขอให้หน้าที่ของครูนั้นได้ไปทำการเรียนไปทำการสอนให้นักเรียนนั้นได้รับความรู้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าครับ
ครับ